สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ครึ่งเดือนหลังเดือนเมษายน 2568 สถานการณ์รักนะคะ หมอจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็จะขยายไพ่ให้ด้วย ให้รับชมและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย พลังงานของคุณหนึ่งใบ ราศีกรกฎ คนที่คุณพบเจอ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ ตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้คุณมีความลังเลใจอะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์ของความอึดอัด ความไม่อยากเปิดใจนะคะ แล้วก็มีความกดดันอยู่ในนั้น รู้สึกเหมือนว่าตัวเองอยากจะตัดใครบางคนไปทั้งที่ยังรักนะคะ เพราะว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้แสดงออกพฤติกรรมว่ารักคุณนะ คุณไม่อยากแสดงออกถึงความรักหรือความรู้สึกที่คุณชอบคนคนหนึ่งอยู่ แต่มีความลังเลใจอยากจะตัดใจออกไป แสดงว่าในอดีตอาจจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะไม่ได้พัฒนา หมอมองเห็นถึงสถานการณ์ของคนคนนั้นน่าจะปฏิเสธความสัมพันธ์ที่ขยับไปอีกสถานะหนึ่ง หมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ คนที่คุณไปคุยไปรู้จักนะคะ Four of Cup แปลว่าตอนนี้ในเมื่อก่อนนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ยื่นไมตรีให้คนคนนั้น แต่คนคนนั้นก็อาจจะคิดว่ายังไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็เลยไม่ขยับความสัมพันธ์ในลักษณะของความสัมพันธ์เนี้ย ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะ หมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น เช่น ถ้าเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว หรือคุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยว หรือที่เป็นคนโสดที่เคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมา คนคนนั้นน่าจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าลักษณะความสัมพันธ์คุณยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะ คุณรู้สึกว่าเราอยากเซฟความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ให้ทุ่มเทไปกับความสัมพันธ์ที่คนคนนั้นไม่ได้ต้องการคุณอย่างแท้จริง คุณมองเห็นสิ่งนั้นนะคะ และคุณก็เลยรู้สึกว่าเราอะไม่อยากมอบความรักให้คนที่เขาไม่รักเรานะคะ คุณรู้สึกสิ่งนั้น แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณลงทุนไปหรือความใจดีของคุณเองที่ให้นะคะหรือเป็นคนที่ต้องจ่ายเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะอาจจะจ่ายอะไรหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งมันอาจจะไม่คุ้มนะคะเป็นการขาดทุนในความรักในเวลาหรือในเงินนะคะอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ขึ้นอยู่กับบริบทตัวคุณและคนของคุณนะคะกรกฎ ภาพใหญ่ของคนคนนี้นะคะคุณรู้สึกเหมือนว่าเขาอะ ไม่ทำอะไรเลยนะคะนอกจาก ผลประโยชน์แล้วก็การเป็นเพื่อนหรือรู้จัก นะคะรู้จักคุณผ่านงานหรือรู้จักร่วมงานคือเขาเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะคะ คุณมองในมุมที่ว่าคนคนนี้ นะคะที่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเนี่ยนะ เขาน่าจะมองเห็นถึงผลประโยชน์พึงมีพึงได้ในส่วนเขาเป็นหลักมากกว่านะคะเหมือนเขา ถ้าเขาเป็นคนนิ่งเฉยนะตอบรับไมตรีที่คุณยื่นไปแต่เขาไม่ขยับความสัมพันธ์หรือไม่รู้สึกหรือไม่ได้ขอโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ หมอมองเห็นถึง ตอนนี้ที่คุณเป็นสิ่งนี้คนคนนี้น่าจะรู้สึกเหมือนเบื่อหน่ายเซ็งไม่พอใจที่คุณน่ะ ไม่ได้เห็นค่าเขาหรือไม่ได้อยู่ตรงนี้อะไรสิ่งนี้หมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นเพราะเรารู้สึกว่านะเพราะตัวคุณรู้สึกว่า เราลงทุนความรักความสัมพันธ์ไปกับใครบางคนที่เหมือน เราให้สิ่งหนึ่งเขาพร้อมรับแต่เขาไม่พร้อมที่จะให้บางสิ่งบางอย่างตอบแทนเรามานะไม่ว่าจะเป็นการดูแล take care เอาอกเอาใจขยับความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งการแสดงออกความรับผิดชอบในความสัมพันธ์ที่กินเที่ยวดื่มมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรืออะไรก็แล้วแต่คุณมองเห็นถึง ความรู้สึกว่ามีเหมือนไม่มีหมอมองเห็นสิ่งนั้นนะคะมีคนนี้อยู่เหมือนมีอยู่กับไม่มีไม่ได้ต่างกันเพราะคุณใช้เงินของคุณเองนะคะผู้หญิงกรกฎหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้น ความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ของ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ คิดว่าตัวเองมีดีน่าจะเป็นฝ่ายผู้ชายคนนั้นคนของคุณนะคะที่คุณน่ะ เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่ธรรมดานี่แหละแต่เมื่อคุณสนใจหรืออยากจะได้เขามาเป็นความรักหรือพัฒนาความสัมพันธ์ก็เลยทำให้เราแสดงออกพฤติกรรมนั้นไปทำให้เขาอะมีความหลงตัวเองหรือแลดูเหมือนเขาอะพิเศษหรือวิเศษวิโสขึ้นมา ทำให้เขาเนี่ยนะคะนั่งแล้วก็รอรับการบริการจากคุณนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะกลายเป็นว่าเขาเอาแต่ใจหรือจะเอาแต่ได้นะคะความสัมพันธ์นี้เหมือน นะคนที่ให้บรรณาการใคร อีกคนหนึ่งนะรอรับอย่างเดียวนะโดยที่เขาอะคิดว่าเขามีดีรูปร่างหน้าตาหรือแม้แต่เซ็กหรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะได้เขารูปร่างหน้าตาเซ็กหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดูดีที่ดึงดูดผู้หญิงหรือเพศตรงข้าม ทำให้เขารู้สึกมีความมั่นหน้าหรือหลงตัวเอง นะหลงตัวเองเพราะคุณอยากได้เขาถูกไหมผู้ชายคนหนึ่งอาจจะผ่านประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่เคยโดนทิ้งเคยเลิกลาหย่าร้างแล้วก็ไม่ต้องการที่อยากจะ ให้ความสำคัญกับผู้หญิงคนไหนแต่ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาทำสิ่งนั้นกับเขาแน่นอนแหละเขารู้สึกอีโก้มีความอีโก้ขึ้นมีความมั่นหน้าหรือมีความมั่นใจในตัวเองว่ามีใครบางคนที่อยากได้เขาแต่ทำไมคะเขาก็รู้สึกดีนะแต่ทีนี้ในตอนนี้ในความมั่นใจนั้นคุณไม่ได้แสดงว่าคุณอยากจะได้เขาหรือภาพเขาเล็กลงนะทำให้คนคนนี้เครียดและกังวลไม่ได้รับความรักจากคุณนะคะกรกฎเพราะคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้ในเมื่อเขาไม่ได้คิดว่า จะเป็นคนนั้นที่มี power มาดูแลมาจ่ายมาแสดงออกความรักความรู้สึกปกป้องดูแลหรือ take care คุณนะคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้นคุณปกป้องหัวใจความรู้สึกของตัวเองทรัพยากรของคุณเองที่ทำไมต้องเสียเวลาทุ่มเททุ่มทุนทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่กระทั่งร่างกายหรือแม้แต่กระทั่งเงินหรือกินใช้จ่ายด้วยกันอาจจะเป็นหารสองหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่จ่ายเองอะไรสิ่งนี้หมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะ ตรงหรือไม่ตรงก็พิจารณาจากความเป็นจริงของคุณและคนของคุณนะคะ ส่วนบางข้อความอาจจะเป็นไม่ได้ตรงกับคุณทั้ง 100% นะคะก็ตัดออกไปอาจจะเป็นของราศีกรกฎของคนอื่นให้เข้าใจตรงกันนะคะเพื่อนๆทีนี้แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้หมอมองเห็นถึงนะ การคนที่คนคนหนึ่งนะ เจอใครบางคนที่มาเติมเต็มให้บางครั้งบางคราวชั่วระยะเวลาสั้นๆบางขณะนะคะแต่ก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองมีเสน่ห์นะตัวเองเป็นที่ต้องการของผู้หญิงกรกฎต้องการเขานะไม่ว่าจะเป็นการมาหากันการอยู่ด้วยกันการนอนกันการกินการดื่มการสังสรรค์กันอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เขาก็ยังคงความโสดนะทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าดีมันดีนะแต่ทีนี้เมื่อ ไม่มีคุณนะในความมั่นใจในความมั่นหน้าในความอีโก้นั้นนะในความพราวของตัวเองว่า โอ้ยฉันก็ยังมีดียังมีผู้หญิงคนหนึ่งที่สนใจฉันต่อเมื่อคุณปฏิเสธสิ่งนั้นหรือไม่ได้ทำแล้วนะคะคุณรู้สึกว่า มันเป็นการขาดทุนอะนะคะขาดทุนทุกสิ่งทุกอย่างเลยแม้แต่กระทั่งความรู้สึกขาดทุนเงินทองขาดทุนทรัพยากร แล้วก็ขาดทุนเวลาผู้หญิงเรานะคะจะล่วงโรยไปด้วยวัยอะ แบบเร็วกว่าผู้ชายโดยนะคะทีนี้ผู้หญิงพออายุเริ่มเยอะขึ้นเราก็มีสิทธิ์ทำไมคะเจอผู้ชายหรือเจอคนใหม่ๆที่จะมาเข้ามาจีบเราเนี่ยโอกาสอ่ะมันน้อยลงนะคะไม่เหมือนผู้ชายไม่ว่าผู้ชายจะเลิกกับผู้หญิงกี่ครั้งอายุถึง60เขาก็มีสิทธิ์ที่จะจีบผู้หญิงได้แต่ถ้าผู้หญิงวัยล่วงเลยไปแล้ว35 40อัพไปแล้วเนี่ยนะเดินไปไหนก็คนอื่นก็นึกว่าแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วไม่มีใครหรอกค่ะจะเข้ามาจีบเราโดยที่โอกาสเนี่ยมันน้อยลงนะคะ ทีนี้ตอนนี้คุณคิดว่าการอยู่ด้วยตัวเองเนี่ยดีกว่ารู้สึกว่ามีคุณค่ามากกว่าไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะโดนด้อยค่าหรือดูถูกหรือรู้สึกขาดทุนขาดแคลนในความรักความรู้สึกเหมือนเราต้องไปวิ่งหาความรักโดยการลงทุนแรงใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองอะนะคะโดนปฏิเสธแล้วก็รู้สึกด้อยค่าของตัวเองคุณก็เลยไม่อยากจะทำสิ่งนั้น นะหมอกำลังรู้สึกว่าคุณจะเก็บสิ่งต่างๆที่มันเป็นตัวตนของคุณน่ะในความโสดหรือกลับมาโสดของคุณเนี่ยเพราะคุณก็เลี้ยงดูตัวเองได้อยู่แล้วโดยเฉพาะสถานะทางการงานการเงินหรือลูกของคุณอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีลูกติดหรือไม่มีลูกก็แล้วแต่นะคะคือคุณดูแลตัวของคุณเองได้นะคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความขัดแย้งความต้องการของเขากับของคุณน่ะไม่ตรงกันนะคะแน่นอนแหละในความที่โสดนานหรือกลับมาโสดเนี่ยมันต่างคนต่างจะมีความเหงานะจากประสบการณ์ การที่โดนสัมผัสจากบุคคลเก่าของเราอดีตแฟนของเรานะคะเราก็ต้องการมีใครสักคนนะหรือเรื่องเซ็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนะแต่ทีนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตอนนี้ ความสัมพันธ์เนี้ยเมื่อก่อนคุณคิดว่า คนคนนี้น่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ในอนาคตมันน่าจะดีมันน่าจะมาเติมเต็มได้เมื่อเวลาผ่านไปคุณก็คิดว่าความดีของคุณน่าจะตอบโจทย์สิ่งนี้แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคนนั้นน่ะก็ไม่ขยับเขยื้อนหนึ่งน่าจะไม่ลงทุนเกี่ยวกับเงินในอะไรก็แล้วแต่ที่เขาแม้จะดูแลหรือจะจ่ายเพื่อคุณนะโดยที่ทำให้คุณรู้สึกมีใครบางคนดูแล support น้ำใจกับเราแต่เขาไม่ได้แสดงออกซึ่งสิ่งนั้น แม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึกว่าจะต้องการมีคุณในชีวิตเพื่อเป็นคนนั้นที่จะเปิดใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณกำลังรู้สึกเหมือนตัวคุณโดนปฏิเสธและที่สำคัญนะคุณก็คิดว่าการที่คนคนนั้นไม่ได้ support เราทั้งความรู้สึกอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ควรจะคิดทบทวนไม่จำเป็นจะต้องยื้อความสัมพันธ์นี้ไว้ดิคุณคิดสิ่งนี้นะกรกฎคุณรู้สึกว่าคุณจะยอมจำนนกับสิ่งนี้เหมือนเรากำลังจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำตัวโสดหรือมีความสุขสนุกสนานหรือเปิดตัวเลือกหรือทางเลือกให้คนอื่นที่จะเข้ามาดูแลพร้อมดูแล support เราไม่ว่าจะเป็นทางความรู้สึกทางเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนคนนั้น น่าจะเป็นผู้ชายที่สามารถลงทุนกับเราได้ในความสัมพันธ์มากกว่าผู้ชายคนนี้ ที่มันไม่จำเป็นว่าเขาไม่มีเงินนะคะแต่เขาอะไม่คิดที่จะลงทุนกับเราในความสัมพันธ์ไม่ได้เกี่ยงว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องการคนรวยมากแต่สิ่งที่เขามีเขาไม่ได้อยากลงทุนกับเราไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคุณรู้สึกสิ่งนั้นตอนนี้คุณอยู่ในขั้นตอนที่คิดทบทวน นะคะว่าจริงๆไอ้ความสัมพันธ์อันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความสุขที่คุณอยากได้ชั่วครั้งชั่วคราวจริงๆหรือเปล่า นะและพอในท้ายที่สุดแล้วพอมันไม่เป็นหรือมันไม่เติบโตนะคะคุณก็เลยอยากหยุดนะความสัมพันธ์ที่เหมือนไม่ผูกมัดนะคะเราคิดว่าเราต้องการบางสิ่งบางอย่างแต่จริงๆเราต้องการความรักการเอาใจใส่นะเราไม่ต้องการความสัมพันธ์ชั่วคราวที่เกิดครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยนะคุณกลับมาทบทวนสิ่งนี้มากกว่าหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะกรกฎ สิ่งที่ไพ่อยากบอกหรือคำแนะนำนะคะตอนนี้คุณต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องว่าการกระทำของตัวเราหนึ่งเราต้องการอะไร เราต้องการสามีในอนาคตเราต้องการคบใครบางคนเพื่อจะเป็นสามีที่ดูแล support สนับสนุนนะรับฟังปัญหาของเราความไม่สบายใจอยู่เคียงข้างเราหรือปลอบโยนจิตใจเราหรือแม้กระทั่งห่วงใยดูแลเราใช่หรือเปล่าคุณต้องตอบตัวของคุณเองนะคะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ใช่ไหมมันอยู่ที่การกระทำของเราเองว่าคุณน่ะจะให้ความสัมพันธ์นี้แค่ นะความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเกิดกับคนคนนี้หรือความสัมพันธ์นี้มันควรจะจบหรือมันควรจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองหรือคุณต้องการคนนี้บางครั้งบางคราวที่มาเจอกันและสิ่งนี้มันก็จบไปเกิดในกรณีนี้ หลายครั้งหลายครานะคะการให้และได้รับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเราอนุญาตให้ตัวเราทำสิ่งนั้นและเรากำลังรับสิ่งนี้อยู่ใช่หรือเปล่า มันเหมือนการกระทำสิ่งใดกับความสัมพันธ์เช่นเราอนุญาตให้คนนี้ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนว่ามันจะมีการพูดหรือข้อตกลงอะไรบางอย่างที่คุณพูดกับคนคนนี้ในความสัมพันธ์ว่าโอเคเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ผูกมัดไม่บังคับนะเรา กระทำสิ่งนี้เราก็ต้องรับผลสิ่งนี้ทีนี้ถ้าเรารู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจเราก็ต้องยอมรับมันว่าจะจบ หรือเริ่มต้นใหม่หรือจะให้แบบว่ากลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบตรงนั้นแล้วก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จบแบบนั้นอยู่แบบนี้ในความต้องการที่ เราคิดว่าโอเคก็ดีเหมือนกันอะแบบเราก็เหงาอะเราก็อยากมีความสัมพันธ์แบบเนี้ย เราไม่ซีเรียสเราชอบ แน่ใจหรือเปล่าให้คุณคิดพิจารณาสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะว่าเราต้องการความสัมพันธ์ชั่วคราวจริงหรือเปล่าแต่ไพ่มันยังคงบอกว่าจริงๆคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มันไปข้างหน้าได้มุ่งไปข้างหน้าไม่ใช่ว่า1ปีคุณเป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ยเวลาล่วงโรยไปเวลาล่วงเลยไปร่างกายเราก็ล่วงโรยถูกไหมคะเราก็แก่ลงไปแล้วเราอยู่ในความสัมพันธ์กับผู้ชายแบบนี้กี่ปีนะเราก็หมดโอกาสที่จะทำไมคะเจอใครที่ดีๆที่จะเข้ามาดูแล take care ปกป้องหรือเป็นสามีเราใช่หรือเปล่านะคะ สิ่งนี้ คุณก็ต้องพิจารณาว่า นะการที่จะเอาชนะ ความรู้สึกบางอย่างนะหาคำตอบในใจของคุณเองให้ดีว่าคุณหาอะไรอยู่นะคะหาความสัมพันธ์ชั่วคราวหาเซ็กไม่อยากมีความสัมพันธ์แล้วเราดูแลตัวเองได้เราเลี้ยงลูกตัวเองได้หรือเราเลี้ยงตัวเองได้คนเดียวเราไม่อยากแต่งงานเราอยากได้ความสัมพันธ์ชั่วคราวมันจริงหรือเปล่า ตอบตัวคุณเอง เอาละค่ะนะคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีตุลราศีพิจิก นะคะ บางคนอาจเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเหมือนกัน หรือบางคนอาจเป็นชาวต่างชาติที่มีพลังงานของมิถุนหรือราศีเมษได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ บาง คำพูดที่พูดออกไปนะคะ เพื่อปลุกกระตุ้นจิตใต้สำนึก ถ้าคุณเจอสถานการณ์เหมือนที่หมอพูดและเล่าออกไปนะคะ หรือคุณกำลังรู้สึกว่าสับสนจะไปต่อจะพอแค่นี้หรือจะเริ่มต้นอะไรยังไงนะปรึกษาหมอแจนแบบพูดคุย 30 นาที 990 บาท รายละเอียดอยู่ใต้ description นะคะ มีเบอร์บัญชีที่โอนยอดเสร็จแล้วก็กดลิงก์ Line ID แล้วก็ส่ง sales slip เราจะรีบให้คิว เข้าใจตรงกันนะคะ เอาละค่ะขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ